ของน้องเวียก็โดนเมาใช่ไหม
ก็สวัสดีแฟนเพจทุกท่านครับเดินทางมาถึงคู่ที่2ครับศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรครับ ระหว่างทางด้านของเอ็กซ่าครับกับทางด้านของพยัคฆ์อุบลครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปลายยกที่5ครับยกสุดท้าย
ว่าได้อาวุธได้มันแล้วถือว่าเป็นมวยเวทใจนะ132 ปอนด์ ยกสองนี่เจ้าพยัคฆ์อุบลนี่ทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะก็ อาศัยจังหวะตัดสอยนะบวกศอกเข้าไปกับชุดเลยนะ เจ้า ต้าโอปาเต สุดท้ายแล้วก็ ต้าก็อาศัยความแข็งแรงครับอาศัยลูกเดินชน เตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดก็ เริ่มมีอาการแข็ง ยกสาม ก็ราคาก็ไหลต่อ น้ำเลยสุดท้ายแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาสุดท้ายก็พยายามออกมาคุมเกมจังหวะพยายามคอยเนี่ย โอ้กลับกลับสองกลับสองสองกลับสองกลับ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปลายยกที่5ครับยกสุดท้ายเดี๋ยวรอสักครู่ครับ หมดครับท่านรองหายครับผม ก็มีได้เสียครับมีได้เสียนิดหน่อยครับแต่ว่าก็
ก็จากราคามวย
น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับตอนนี้
ก็เหลือ2 รอง 3 รอง เอาไป สุดท้ายแล้วก็ ไป เราก็ได้แค่เสีย
หมดยกที่5ครับยกสุดท้าย ก็ไม่น่าจะมีปัญหาทางด้านของเอ็กซ่าครับ
ดีใจ มวยนะ เอาเชียร์กัน
การรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูทางด้านมุมแดงครับเป็นทางด้านของเอ็กซ่าครับเอาชนะคะแนนทางด้านของพยัคฆ์อุบลไปครับคู่ที่2ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรวันนี้ครับ
ตุลาการ
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหลังเกมครับบรรยากาศหลังเกมคู่ที่2ครับ ใครชนะเอ็กซ่าครับเอ็กซ่าชนะครับผม
เหลือบหางตาในกรรมการ เหลือบหางตา
เดี๋ยวมา
โดนอะไรน้องชายโดนอะไร
ดูทางด้านเจ้าเอ็กซ่าก่อน
ยกสองอ่ะนะ โดนก้านคอ
มวย ยัง ไปยังมัน โอ้ถือการก็ยังได้สิบวันเนี่ย
ดูเบกดอก เดี๋ยวมาดู
ตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็มึน
โอ้ยกไหนตอนนั้นยกไหน
ประมาณลูกสอง
เมื่อกี้บอกว่าโดนก้านคอแล้วหมดแรงเลยเหรอ
ไม่ครับ มึน
อ๋อมึน
อ๋อมึนๆนะ
ครับ
โอ้ก็ยังโอเคเนาะไปนี่กลับมาแจ้งเกิดปะ
ใช่เกิดครับ
แจ้งเกิดนะวันนี้พี่เห็นพี่เจี๊ยบ รังคาฉีดเท่าไหร่20,000 บาทนะเอากลับมาแล้วบอกกันมาหน่อยเนาะ
ก็เสีย ครับ
เอาละครับผมไอ้การแจ้งเกิดได้แล้ว พี่แชมป์วันนี้เป็นไงบ้างพี่
ก็พัฒนาอีกเยอะครับ คือเวลาเราพูดนี่ทำอย่างนั้น ก็ทำอีกอย่างหนึ่งนะครับสวนทางครับ ต่อยตัวดี ก็ยัง เหมือนเดิมครับยังพัฒนาช้าครับผมปรับปรุงกันไปครับ
ตอนที่โดนก้านคอตอนนั้นตกใจไหมพี่แชมป์ตกใจไหม
ก็ตกใจ ประมาณแล้วด้วยครับคือมัน เด็กยังคุมสติยังได้ครับ
ครับผมครับผมพี่แชมป์ฝากไปติดตามน้องหน่อย
ครับผมฝากติดตามค่ายมวยสจารุวรรณครับสจตุ้งปราจีนมาให้การสนับสนุนครับก็ เด็กทุกคนทำไปให้ดีที่สุดครับแพ้ชนะเป็นกีฬาอีกเรื่องครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็เป็นบรรยากาศหลังเกมคู่ที่2ครับศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรครับ ก็เป็นทางด้านของเอ็กซ่าครับเอาชนะคะแนนทางด้านของพยัคฆ์อุบลไปครับ เจอแต่มวยอ่อนครับผม ใครชนะเอ็กซ่าชนะครับ ก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศหลังเกมคู่ที่2ครับศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรครับ เดี๋ยวเราไปติดตามคู่ที่3ครับคู่ที่ก่อนครับเดี๋ยวจบคู่ที่3เรามาดูบรรยากาศหลังเกมกันต่อครับ